ครั้งแรกในเมืองไทยกับการจัดอันดับร้านอร่อยที่คุณคือผู้กำหนดครับ
วันเสาร์นี้พบกับสุดยอดร้านเป็ดตุ๋นเป็ดพะโล้จากผลโหวตทั่วประเทศ แล้วเราจะได้รู้ว่าสุดยอดร้านเป็ดตุ๋นเป็ดพะโล้ของไทยคือร้านใด พร้อมประสบการณ์รสชาติระดับพรีเมียมที่สุดในประเทศ กับผู้เชี่ยวชาญระดับแนวหน้าของเมืองไทย และพบเรื่องราวของอาหารไทย ประเภทเครื่องจิ้ม ที่มีกลิ่นและรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์กับอาจารย์วันดีณสงขลา ติดตามชม TrueYou ชวนชิมกับเชล รายการจัดอันดับสุดยอดร้านอร่อย ครั้งแรกในไทยที่คุณคือผู้กำหนด วันเสาร์บ่ายโมงตรงทางช่อง True for You